สะเทือนทั้งแผ่นดิน คำทำนายลึกลับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สิบหก ทหารกล้าจะเกิดเป็นทหารทุกชาติกว่าจะหมดกรรม หลวงปู่ศิลา สิริจันโท สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะคำทำนายลึกลับของหลวงปู่ศิลา เมื่อดวงวิญญาณนักรบจะกลับมาปกป้องแผ่นดินไทยอีกครั้ง ท่านผู้ชมคะวันนี้มีคำกล่าวที่สร้างความฮือฮาในสังคมไทย จากพระเกจิอาจารย์คนที่คนไทยเคารพนับถือ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ หอประชุมกิตติขจร กองบัญชาการกองทัพบกเกิดเหตุการณ์ที่น่าจับตามองขึ้น เมื่อหลวงปู่ศิลาได้กล่าวถ้อยคำที่เต็มไปด้วยนัยยะลึกซึ้ง ในพิธีสงฆ์อุทิศส่วนกุศล และวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าคำกล่าวของท่านมีความหมายอย่างไร และทำไมถึงสร้างความสนใจให้กับสาธารณชนอย่างมาก และก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงเนื้อหา เรามาทำความเข้าใจบริบทของเหตุการณ์กันก่อน พิธีในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่กำลังพลทหาร สิบหก นายที่เสียชีวิต จากสถานการณ์การปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา การสูญเสียชีวิตของทหารไทย ในเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องที่สร้างความโศกเศร้าให้กับประเทศชาติ และเป็นโอกาสที่ญาติพี่น้อง รวมทั้งผู้นำทางศาสนาจะได้แสดงความเคารพและอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณของผู้กล้าหาญเหล่านั้น หลวงปู่ศิลาในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง จึงได้นิมนต์ท่านให้มาเป็นประธานในพิธีครั้งสำคัญนี้ และได้กล่าวถ้อยคำที่กลายเป็นประเด็นสนทนาอย่างแพร่หลาย ในคำกล่าวของหลวงปู่ศิลา มีการกล่าวถึงประเด็นทางภูมิศาสตร์การเมืองที่น่าสนใจหลายประการ โดยเฉพาะพูดถึงสนามบินเตโชที่ท่านมองว่าเป็นการขยายสนามบินของจีน สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ท่านกล่าวถึงการขยายลำน้ำ ซึ่งตามคำกล่าวของท่านจีนอาจใช้เส้นทางนี้ในการปล่อยน้ำลงมา สิ่งนี้สะท้อนถึงความกังวล เกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและความมั่นคงของภูมิภาค นั่นก็คือคลองฟูนันเตโช นอกจากนี้ท่านยังกล่าวถึงเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำดั่งกำเบศที่มีจุดประสงค์เพื่อป้องกันน้ำท่วมโลก การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เหล่านี้ล้วนมีแนวการสร้างโดยจีน ตามที่ท่านสังเกตสิ่งที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือ การที่ท่านใช้คำว่าเหมือนเป็นการเก็บภาษีโลก ในการอธิบายลักษณะของโครงการเหล่านี้ และได้ตั้งคำถามว่าหวังที่จะรวยหรือไม่ ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลเกี่ยวกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้น และส่วนที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือการที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวถึงมิติทางจิตวิญญาณและประวัติศาสตร์ ท่านได้กล่าวว่าขออนุโมทนากับวิญญาณตั้งแต่ ทักษิณสยามที่มีคนตายเป็นร้อย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ การกล่าวถึงดวงวิญญาณของผู้เสียสละ เพื่อแผ่นดินตั้งแต่อดีตกาลแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมโยงระหว่างอดีตปัจจุบัน และอนาคต ในมุมมองของท่านการที่ท่านขอให้วิญญาณเหล่านั้น ขอให้เสวยความสุขทุกหมู่ทุกคน แสดงถึงความเมตตาและการระลึกถึงผู้ที่เสียสละ สิ่งที่สร้างความสนใจมากที่สุดคือ การที่ท่านกล่าวว่าไปผุดไปเกิดสิงหาคมปีหน้า ซึ่งหมายถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การกำหนดเวลาที่ชัดเจนเช่นนี้ทำให้คำกล่าวของท่านมีน้ำหนัก และมีความหมายเป็นพิเศษ และเมื่อเราดูคำกล่าวของหลวงปู่ศิลาในภาพรวม เราจะเห็นว่ามีการผสมผสานระหว่างความกังวลทางการเมือง เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม และมิติทางจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน ในส่วนของความกังวลทางภูมิศาสตร์การเมือง การที่ท่านกล่าวถึงโครงการต่างๆที่มีแนวการสร้างโดยจีน อาจสะท้อนถึงความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของมหาอำนาจในภูมิภาคโดยเฉพาะในบริบทของความมั่นคงแห่งชาติ การใช้คำว่าเก็บภาษีโลกเป็นการใช้ภาษาเปรียบเทียบที่น่าสนใจ เพราะอาจหมายถึงการที่ประเทศหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง อาจใช้ควบคุมทรัพยากรธรรมชาติเช่น น้ำเป็นเครื่องมือในการสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ในมิติทางจิตวิญญาณ การที่ท่านกล่าวถึงการผุดเกิดของดวงวิญญาณนักรบในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจตีความได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมทางจิตใจของคนไทย ให้เกิดจิตสำนึกในการปกป้องแผ่นดินไทยในสังคมไทย การที่พระเกจิกล่าวถ้อยคำเช่นนี้ มักจะได้รับความสนใจและการตีความที่หลากหลาย คนไทยมีความเชื่อและความเคารพต่อพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ในด้านวิปัสสนาและการทำนายอนาคต หลวงปู่ศิลาเป็นพระเกจิอาจารย์ที่รับการยอมรับจากหลายฝ่าย ทั้งประชาชนทั่วไป นักการเมือง และข้าราชการทหาร ความเคารพนับถือที่มีต่อท่าน ทำให้คำกล่าวของท่านมีอิทธิพลต่อจิตใจของคนไทยเป็นอย่างมาก การที่ท่านเลือกกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ ในโอกาสที่เห็นพิธีอุทิศส่วนกุศลแด่ทหารที่เสียสละ ยังทำให้คำกล่าวมีน้ำหนักและความหมายเพิ่มขึ้น เพราะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างการเสียสละในอดีต กับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หากเราพิจารณาคำกล่าวของหลวงปู่ศิลา ในมิติทางเศรษฐกิจและการเมือง เราจะเห็นความกังวลที่น่าสนใจหลายประการ ประการแรก การกล่าวถึงโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ เช่นสนามบิน คลองและอ่างเก็บน้ำที่มีแนวสร้างจากจีน อาจสะท้อนถึงความกังวล หรือโครงการหนึ่ง แถบเส้นหนึ่งของจีน ประการที่สอง การใช้คำว่า เก็บภาษีโลก อาจไม่ถึงการที่ครอบคลุมทรัพยากรสำคัญ เช่น เส้นทางขนส่ง แหล่งน้ำ อาจกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ หรืออิทธิพลทางเศรษฐกิจ ประการที่สาม ความกังวลเรื่องน้ำท่วมโลก อาจสะท้อนถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการที่บางประเทศอาจใช้การจัดการน้ำเป็นเครื่องมือทางการเมือง และสิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดในคำกล่าวของหลวงปู่ศิลา คือการกำหนดเวลาสิงหาคมปีหน้าหรือเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับการผุดเกิดของดวงวิญญาณนักรบ ในความเชื่อของคนไทย การผุดเกิดของดวงวิญญาณนักรบอาจตีความได้หลายแบบ อาจหมายถึงการที่คนไทยจะมีจิตสำนึกในการปกป้องแผ่นดินเพิ่มขึ้น หรืออาจหมายถึงการที่จะมีผู้นำหรือบุคคลสำคัญ ที่จะมาช่วยปกป้องประเทศ การที่ท่านเลือกเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เช่น การปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน แต่มีเหตุการณ์สำคัญต่อเนื่องในเดือนสิงหาคม อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นอกจากนี้ ท่านยังได้ให้พรและความปรารถนาดี แก่ประชาชนโดยกล่าวว่า ขอให้ญาติโยมเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองทุกหมู่ทุกคน ปรารถนาอะไรขอให้สำเร็จเร็ววัน ใครไม่มีหนี้ก็อย่าไปสร้างหนี้ ขอให้มีอายุวันโนสุขังพลัง คำกล่าวของหลวงปู่ศิลาได้รับการตอบสนองอย่างกว้างขวางในสังคมไทย โดยมีการแบ่งปันและอภิปรายในแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์อย่างมาก บางคนเห็นว่าเป็นคำเตือนที่สำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ภูมิภาคและโลก บางคนมองว่าเป็นการให้กำลังใจแก่ประชาชน ในช่วงเวลาที่ประเทศเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน การที่พระเกจิอาจารย์ระดับท่านกล่าวถึงประเด็นภูมิศาสตร์การเมืองอย่างชัดเจน แสดงให้เห็นถึงความกังวล ที่อาจมีผลต่อทิศทางการพัฒนาของภูมิภาค และผลกระทบที่อาจมีต่อประเทศไทย คำกล่าวของหลวงปู่ศิลาในครั้งนี้ เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของการที่นำทางจิตวิญญาณ แสดงความกังวลต่อราชการโลกและภูมิภาค ทั้งในมิติทางกายภาพและจิตวิญญาณ สิ่งที่เราควรจับตาดูคือการพัฒนาของสถานการณ์ต่างๆ ที่กล่าวถึง โดยเฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ท่านได้กำหนดไว้ว่าจะมีเหตุการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ สำหรับคนไทยคำกล่าวหลวงปู่ศิลาอาจเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เราใส่ใจต่อสถานการณ์รอบตัวและเตรียมความพร้อม ทั้งร่างกายและจิตใจไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสามัคคี การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น และนี่คือการวิเคราะห์คำกล่าวของหลวงปู่ศิลาที่สร้างความน่าสนใจให้กับสาธารณชน เราได้มองเห็นได้หลากหลายมิติ ทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม และจิตวิญญาณที่สำคัญคือ เราควรติดตามสถานการณ์ต่างๆอย่างใส่ใจ และใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้เราสามารถเตรียมความพร้อม และปรับตัวได้อย่างเหมาะสม เทวดาลงมาหยุดฝนให้หลวงปู่ศิลา ณ วัดโพชัยพระอารามหลวงวันนั้น เป็นวันที่สำคัญยิ่ง เพราะเป็นวันประกอบพิธีพุทธาภิเษกและเททองหล่อพระ ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่รวมเอาพลังแห่งศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศ ภายในพิธีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นประธานในการปลุกเสกหลวงพ่อพระไสยทั้งเนื้อผงเหรียญและพระบูชาขนาดต่างๆ รวมถึงเศียรพระเจ้าอนันตยศ พระประจำองค์ พระธาตุหมื่นหิน พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธีในวันนั้น ต่างจับจ้องด้วยความศรัทธาและปลื้มปิติ แต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว ไม่ใช่แค่ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรม หากแต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาทุกคน ขณะนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆดำบดบังดวงอาทิตย์ เสียงลมพัดกรรโชกแรงจนต้นไม้รอบบริเวณลู่เอนไปมาฟ้าแลบบ่งบอกว่าฝนกำลังจะกระหน่ำลงมาอย่างแน่นอน ทุกคนเริ่มกังวลเพราะหากฝนตกหนัก พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อาจต้องหยุดชะงัก และศิษย์ที่คอยดูแลหลวงปู่ต่าง รีบหยิบร่มขึ้นมาเพื่อเตรียมการให้ท่าน แต่พระชั้นผู้ใหญ่ทว่าหลวงปู่เพียงแค่ยกมือขึ้นปรามเบาๆ เป็นสัญญาณว่าไม่จำเป็นเมื่อถึงเวลาสำคัญของหลวงปู่ศิลา เริ่มเจริญพระพุทธมนต์เสียงสวดมนต์ชยันโตดังก้องกังวานไปทั่วราชพิธี ราวกับสะกดทุกสรรพสิ่งในจักรวาลให้หยุดนิ่ง แล้วสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ทันทีที่หลวงปู่เปล่งเสียงบทสวดออกมา ฟ้าที่เคยมืดครึ้มกลับค่อยๆเปิดออก เมฆดำที่บดบังท้องฟ้าค่อยๆกระจายตัวออกไป อย่างน่าประหลาด และแล้วแสงแดดเจิดจ้าก็ส่องลงมาจากด้านหลังอุโบสถวัดโพชัย ทุกคนที่เฝ้าสังเกตเหตุการณ์ถึงกับตะลึงงัน เพราะขณะนั้นทั่วเมืองหนองคายอุดรธานี และจังหวัดใกล้เคียงมีฝนตกหนัก แต่ที่วัดโพชัยพระอารามหลวง กลับแห้งสนิทไม่มีแม้แต่ฝนหยดเดียว เสียงฮือฮาของผู้คนดังก้องไปทั่ว หลายคนถึงกับก้มลงกราบด้วยความศรัทธาสูงสุด เพราะที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือปาฏิหาริย์แห่งพุทธานุภาพ และบารมีของหลวงปู่ศิลาอย่างแท้จริง เมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นลง พระหลวงพ่อพิสัยทั้งเนื้อผงและเหรียญที่ผ่านการปลุกเสกจากพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จึงถือเป็นสุดยอดพระเครื่องแห่งยุค เพราะนอกจากจะผ่านการอธิษฐานจิตจากพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณแล้ว ยังเกิดปาฏิหาริย์เปิดฟ้าขึ้นต่อหน้าต่อตา ต่อสายตาทุกคนนับพันคน พระหลวงพ่อพิสัยนั้น หลังจากหลวงปู่ศิลาสร้างจำนวนจำกัด จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม และผู้ศรัทธา ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกจากพิธีที่ยิ่งใหญ่ และเป็นประจักษ์พยานถึงอิทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงของดีมีน้อย ใครได้ไว้ครอบครอง ถือเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่ง เรื่องราวปาฏิหาริย์เรื่องต่อไป ลองจิตพระเถระผู้เฒ่าปาฏิหาริย์แห่งเจ้าคุณมหาศิลาในวันนั้น วัดกระจ่างเป็นวัดหนึ่งที่เราจะจดจำไปตลอดชีวิต เพราะเป็นวันที่เราได้พบพระเถระผู้เฒ่าจากแดนอีสานเป็นครั้งแรก ท่านคือเจ้าคุณมหาศิลา พระผู้มากด้วยบารมีและเป็นที่เลื่องลือว่ามีจิตอันแก่กล้ารับรู้สิ่งเร้นลับได้อย่างมหัศจรรย์ จุดเริ่มต้นของบททดสอบ เรื่องมันเริ่มจากพระมหานิก วัดบวรนิเวศโทรมาหาผมท่านพูดได้น้ำเสียงจริงจังว่ามารับเจ้าคุณมหาศิลาหน่อย ท่านเป็นพระเถระผู้เฒ่าจากอีสานมีจิตที่รู้ไวมาก ลองไปกราบท่านดู ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก พอถึงเวลาก็มาตามธรรมเนียมของศิษย์ที่เคารพครูบาอาจารย์ ก็ไปกราบท่านโดยไม่ได้ตั้งใจจะลองของอะไรทั้งสิ้น แต่แล้วบางสิ่งบางอย่าง กลับทำให้ผมเปลี่ยนไป ถ้าหลวงปู่รู้จริง ขอนะตัวหนึ่ง หลังจากกราบท่านเสร็จผมเดินออกมาและเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมาก มาล้อมรอบท่านผมเลยตัดสินใจเดินกลับมาที่รถของตัวเองนั่งลง และหยิบหมากขึ้นมาเคี้ยวขณะนั้นเอง ผมก็เกิดความคิดบางอย่างขึ้นในใจว่า ว่ากันว่าท่านรู้จิตไว ถ้าผมรู้จริงวันนี้ขอตัวหน้าตัวหนึ่งละกัน ผมไม่ได้พูดออกไปเพียงแค่ตั้งจิตไว้ในใจเงียบๆ และนั่งนิ่งๆ มองดูคนที่เข็นรถท่านผ่านไป ไม่มีวี่แววว่าท่านจะสนใจหรือรับรู้ถึงสิ่งที่ผมคิดในใจ จนกระทั่งไปตามพระที่กินหมากมาหาหน่อย จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงสั่งที่หลวงปู่นั่งอยู่ท่านหันไปสั่งให้ลูกศิษย์เรียกผมไปตามพระที่กินหมากมาหาหน่อย ตอนนั้นเอง ผมถึงกับสะดุ้ง ผมค่อยๆลุกขึ้นเดินตามไปหาท่าน ที่รถของท่าน ใจนั้นเต้นแรง ไม่แน่ใจว่าท่านจะพูดอะไรกับผม เมื่อผมไปถึง ผมมองเห็นดวงตาของท่านเป็นแววตาที่อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยพลังขลัง จะเอาอะไรท่านเอ่ย ถามผมเสียงเรียบๆ แต่กลับทำให้ผมรู้สึกหนักแน่นไปทั้งใจ ผมยกมือขึ้นพนมก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเคารพ ขอตัวหน้าตัวหนึ่ง จะเอาไว้ใช้ ท่านพยักหน้าเล็กน้อยก่อนพูดว่าได้เอากระดาษมา ผมรีบหยิบกระดาษยื่นให้ท่าน ท่านใช้พู่กันและหมึกเขียนคาถาและยันลงไปอย่างตั้งใจ ขณะที่ท่านเขียนผมสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง ที่แผ่ออกมาจากตัวท่าน ราวกับอักษรทุกตัวที่จอดลงไปมีชีวิต เมื่อเขียนเสร็จท่านส่งกระดาษให้ผม และพูดว่าเอาไปใช้ภาวนาแล้วจะรวย ผมรับเอาไว้ด้วยมือทั้งสองข้าง พนมขึ้นไหว้แล้วพูดด้วยความเคารพขอบพระคุณท่านมากครับ วันนั้นเป็นวันหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเจ้าคุณมหาศิลาไม่ใช่พระธรรมดา ท่านรู้จิตของผมทั้งที่ผมไม่ได้พูดอะไรออกไปเลย แม้แต่คำเดียวอย่างที่ผมได้รับจากท่านกลายเป็นสมบัติล้ำค่า ที่ผมเก็บรักษาไว้อย่างดี และทุกครั้งที่ภาวนาผมสัมผัสได้ถึงพลังของมันอย่างแท้จริง พระรูปนี้ขลังจริงๆ ใครพบหลวงปู่คงเข้าใจถึงพลังของท่านดี และวันนี้ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับประสบกับปาฏิหาริย์ของจริง เรื่องปาฏิหาริย์เรื่องต่อไปเสียงเล่าลือเล่าอ้างว่าพระเถระ เฒ่ารูปนี้เป็นปอบในวันที่สิบมกราคมในปีนั้น เสียงอื้ออึงของชาวบ้านดังก้องไปทั่วหมู่บ้านแกเป๊ะจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อมีกลุ่มชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกมาประท้วงกดดัน ให้ขับไล่พระเถระชรารูปหนึ่งออกจากหมู่บ้านโดยมีข้อกล่าวหาที่น่าตกใจว่าท่านเป็นปอบเหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีชาวบ้านเสียชีวิตอย่างปริศนาสองรายอาการก่อนตายของทั้งสองคล้ายคลึงกันคืออาเจียนเป็นเลือดซึ่งไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใด ทำให้ความเชื่อเก่าแก่เกี่ยวกับปอบถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งและเป้าหมายของข้อกล่าวหานี้ก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระผู้เฒ่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีเสียงซุบซิบรุกรานไปทั่วหมู่บ้านบางคนพูดกันปากต่อปากว่าพระรูปนี้แปลกประหลาดไม่ออกบิณฑบาตฉันข้าวโดยมีหมาแมวล้อมรอบแถมยังมีรถเข้าออกวัดเป็นประจำ พวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าหลวงปู่มหาศิลาไม่เหมือนพระรูปอื่นจึงเกิดความระแวงและสุดท้ายก็นำไปสู่ข้อหาอันน่าตกใจ เมื่อลูกศิษย์ของหลวงปู่ ทราบเรื่องพวกเขาไม่อาจนิ่งเฉยได้พวกเขารีบประสานไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อให้เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ทางฝั่งผู้นำชุมชนของหมู่บ้านแกเป๊ะ ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเพราะชาวบ้านแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าหลวงปู่เป็นปอบอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่เคารพศรัทธาหลวงปู่มาอย่างยาวนานต่างก็ออกมาปกป้องท่านอย่างเต็มที่ที่ประชุมเร่งด่วนถูกจัดขึ้นทันทีโดยมีสารวัตรกำนันอดีตนายกอบต.ผู้ใหญ่บ้านและรองเจ้าคณะตำบล มาร่วมหารืออย่างเร่งด่วนหลวงปู่มหาศิลาเป็นใครกันแน่ข้อเท็จจริงที่ถูกเปิดเผยในที่ประชุมคือหลวงปู่มหาศิลาไม่ใช่พระเร่ร่อนที่มาอาศัยอยู่โดยพระกาลแต่ท่านได้รับการอาราธนาอย่างเป็นทางการจากเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาดให้มาจำพรรษาอยู่ที่ธรณีสงฆ์ของวัด เนื่องจากท่านชราและมีปัญหาด้านสุขภาพโดยเฉพาะหัวเข่าและสายตาทำให้ไม่สามารถออกบิณฑบาตได้อย่างปกติในอดีตหลวงปู่เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดธาตุประทับแต่ด้วยความที่ท่านเป็นผู้สันโดษไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบยึดติดลาภยศท่านจึงเลือกมาอยู่ในป่าช้าร้างเพียงลำพัง ใช้ชีวิตเรียบง่าย ฉันมื้อเดียว และเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมถึงหมาแมวที่มักเข้ามาอยู่ใกล้ใกล้ท่าน ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในศีล ไม่สนใจวัตถุโลก ไม่ต้องการลาภสักการะ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด เป็นผู้ที่ให้ความเคารพหลวงปู่มาก จึงเป็นผู้พาท่านเข้ามาอยู่ที่นี่เอง แต่เพราะการที่ใช้ชีวิตที่แตกต่างจากพระทั่วไป บวกกับความเชื่อผิดๆของคนบางคน ทำให้ท่านกลายเป็นเป้าหมายของข้อกล่าวหาอันเลื่อนลอย สำนักงานพระพุทธศาสนาออกมาชี้แจงต่อหน้าชาวบ้านว่า เจ้าอาวาสมีสิทธิชอบธรรมในการให้พระเถระจำพรรษาที่วัด และข้อกล่าวหาที่ท่านว่าเป็นปอบไม่มีหลักฐานใดๆ รองรับการเจรจาดำเนินไปอย่างเคร่งเครียด ฝ่ายที่เคารพหลวงปู่พยายามอธิบายถึงคุณธรรมและความเมตตาของท่าน ให้กับกลุ่มชาวบ้านที่เชื่อว่าท่านเป็นปอบได้เข้าใจ บางคนเริ่มลังเล บางคนเริ่มสงสัยว่าอาจเป็นความเข้าใจผิด ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์ของหลวงปู่มากกว่า ยี่สิบ ปี ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าท่านไม่ใช่ปอบอย่างแน่นอน ผมเคยกราบท่านมาโดยตลอด ท่านเป็นพระที่เมตตาอ่อนโยนและสมถะ เท่าที่ผมเคยพบท่านถือเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ซึ่งในยุคปัจจุบันหายากยิ่งนัก การกล่าวหาท่านโดยไม่มีมูลความจริง ไม่ใช่แค่เรื่องของการใส่ร้ายพระรูปหนึ่ง แต่เป็นการประมาทพระผู้ทรงศีล โดยไม่ไตร่ตรอง การกล่าวหาว่าพระเป็นปอบ เป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อผิดๆยังคงฝังลึกอยู่ในบางพื้นที่ และถ้าเราไม่ช่วยกันทำความเข้าใจก็อาจมีพระผู้บริสุทธิ์ถูกใส่ร้ายเช่นนี้อีก ผมขอฝากไปถึงผู้ที่กล่าวหาหลวงปู่มหาศิลาว่าท่านกำลังสร้างกรรมหนัก ที่ยากจะชดใช้ในชาตินี้และชาติหน้า ขอให้ไตร่ตรองให้ดีอย่ารังแกพระแก่ๆเลย ท่านไม่ต้องการอะไรจากโลกนี้แล้ว สิ่งเดียวที่หลวงปู่ต้องการคือความสงบสุข เพื่อให้ท่านได้ใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างสงบ และโปรดสาธุชนต่อไป สุดท้ายแล้วการเจรจาก็สามารถทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งเริ่มเข้าใจและยอมรับความจริงว่าหลวงปู่ไม่ได้เป็นปอบ และท่านมีสิทธิ์ที่จะจำพรรษาที่นี่ ตามที่เจ้าอาวาสเห็นสมควร แต่สำหรับบางคนก็ยังยึดติดกับความเชื่อผิดๆ คงต้องปล่อยให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และผมเชื่อว่าความจริงจะปรากฏในที่สุด ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ